สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันในครั้งแรกนะครับ พบกับบริษัทณรงค์ชัยจำกัดนะครับ ถ้าคุณมีบ้านที่ทรุดโทรมหรือฝนตกมีน้ำรั่วไหลออกมาจากบนหลังคา ผมขอแนะนำร้านตาปอนจัดสรรเพราะเป็นศูนย์รวมบ้านที่มีคุณภาพสร้างโดยช่าง ที่มีคุณภาพสร้างมาอย่างดี แถมฟรี แอร์พัดลม และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ภายในบ้าน มีบ้านหลายแบบหลายหลังให้คุณเลือก เริ่มต้นเพียง 2,500,000 บาทถึง 5 ล้านบาท สามารถทักสอบถามได้ที่แอดไลน์ตาปอนจัดสรร หรือ ตาปอน 999 มีแบบผ่อนราคาเดือนละ 9,000 บาท ย้ำแอดไลน์ตาปอนจัดสรร ถ้าคุณต้องการบ้านที่ดีมีคุณภาพ สร้างมาอย่างแข็งแรง ขอแนะนำร้านตาปอนจัดสรรนะครับ ขอบคุณครับ